เปิดบ้านเก่า หน่อย ณัฐนี เล่นเรื่องเดียวได้จับเงินล้าน หากพูดถึงตำนานผีไทยแล้วหลายคนคงสามารถจำฉากอันเป็นเอกลักษณ์หนังไทยอย่างวิ่งหนีผีลงโอ่งได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะในหนังผีปอบที่ตราตรึงหัวใจใครหลายคน กับผู้รับบทในตำนานอย่างหน่อย ณัฐนี สิทธิมาน ล่าสุดนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างหน่อย สิทธิมานได้ออกมาเปิดใจเล่าถึงตำนานภาพยนตร์เรื่องบ้านผีปอบในบทบาทของทองหยิบ พร้อมทั้งได้เปิดเผยที่มาของท่าปอบหยิบและการลงโอ่งที่ต้องอยู่ในทุกๆภาคของผีปอบจนกลายเป็นฉากอันเลื่องชื่อ ซึ่งคุณหน่อยได้เปิดใจว่าบางคนก็เห็นหน้าและก็กลัวสะดุ้งก็มี แต่ไม่สะดุ้งก็มีบ้าง เพราะบางคนไม่ได้กลัวคนจะจำในภาพของท่าปอบหยิบตลอดเวลา อีกทั้งผลงานบ้านผีปอบนี้เรียกได้ว่าคุณหน่อยเล่นมามากถึง สิบสี่ถึงสิบห้า ภาคเลยทีเดียว เวลาที่ภาพยนตร์ได้ไปฉายตามจังหวัด ก็ได้ยินว่าทุกคนกลัวแต่ก็มาดูเพราะเป็นหนังที่ดังมาก ไม่เคยมีหนังไทยที่ทำได้หลายภาคขนาดนี้มาก่อน ส่วนตัวรู้สึกภูมิใจมากแต่เสียใจอย่างเดียว สวยขนาดนี้ให้เล่นเป็นผี คุณหน่อยเล่าอีกว่า ภาคที่หนึ่งตัวเองไม่ได้เล่นเป็นคนเล่น เพราะคิวละครไม่ได้ แต่ได้มาเล่นในภาคที่สอง เพราะจังหวะและผลตอบรับมันดี หนังเลยได้ทำต่อมาเรื่อยๆ สำหรับท่าของปอบหยิบนั้น คุณหน่อยอธิบายว่าจริงแล้วผีปอบก็เป็นคน แต่มีพฤติกรรมไม่เหมือนกัน ท่าทางของปอบนั้น คุณสายยนต์ผู้กำกับอยากให้ได้ท่าที่ทุกคนรู้ว่ากำลังจะกิน ตัวของคุณหน่อยชื่อทองหยิบ เลยทำท่าทางหยิบให้เขาดู ทางผู้กำกับโอเคเลยได้ท่านี้มา แต่ก่อนหน้านี้ที่จะมารับบทปอบหยิบ คุณหน่อยทำงานเบื้องหลังดูแลเสื้อผ้าหน้าผม จนหม่อมปริมให้โอกาสและสอนในทุกอย่าง